เอ่อสีน้ำเงินครับพิมพ์รัตน์ครับเอ็มดีเสื้อสีน้ำเงิน
ต่อครับตอนนี้
ไอเสื้อ เสื้อสีแดงโรงเรียนไหนก็โรงเรียนไหนลูก
อันนี้พีเจครับ พีเจครับ
พีเจมาเป็นกรรม
ตัดเอาหูไม่ได้ครับ
เอมาใส่สกอร์ครับ
อะไรก่อเขาเราแข่งยาง
โนลาวโนลาวซิตี้โนลาว
แข่งแล้วครับ
โอเค
ซิตี้
ชนะ
ชนะโอ
เฮ้ยโอ้โห้
ชนะครับ
เก่งมากเลย
สไลด์จังหวะนี้อยู่เลยครับเอาละครับ
สี่ ไปยิงหนึ่ง
เทศบาลหนึ่ง แหมโนลาวเตะทิ้งออกไปก่อนครับ
มันยิงสี
กลายเป็นบอลของ
เมื่อวานเมื่อวาน
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งครับ
ไอ้ต่อยมึงกับยิงอาลูกจุดทน
อ๋อเทศบาลหนึ่ง อันไหนฝั่งนู้นเหรอวะ
เมื่อวานไอ้ต่อยก็แบแบมันก็ยิงกัน
ทำไมไม่ให้อ้วนมันยิงวะ
ได้
ขอบคุณเพจนานาสาระโนนสูงนะครับ
เมื่อวานไอ้ต่อยมันก็ยิง หนึ่งลูก
ครูคงศักดิ์รู้ โลกรู้นะครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ร้อย
ถ้าท่านใดต้องการ
นี
โอ้ย
จะให้รีวิวนะ
่
เดี๋ยวว่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านขาย
โคตรฟาบอกฟัง มัน
ใคร
นี่
ทุกคนฟัง
ช่วยได้นะครับแต่ถ้าผัวเมียทะเลาะกันจะหย่าร้างไม่ต้องถามหากันนะครับเพราะเป็น
ว่ามันจะแข่ง
นี่ออกครับ
งาน เป็นทีมงานคนรักครอบครัว
นั่นแหละเนี่ย
ขอบคุณอย่างสูงครับเพจนานาสาระนะครับเพจที่อันดับต้นๆของอำเภอโนนสูงนะครับ
แล้วมึงจะกลับตอนไหนเลย จริงๆอ่ะมึงกลับได้ใช่ไหมเพราะว่าแข่งเสร็จแล้ว
ถ้าเป็นภาษาอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับคุณคง
วันนี้มึงไม่ได้แข่ง
อินฟูเซอร์ใช่ไหมครับยัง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 นะ ไม่ร้อนนะครับพ่อเอ็มนะไม่ร้อนนะ วันนี้ได้รับเกียรติจากครูโยคิมแยงครับโทษครับ เอาเลย ตอนนี้ใกล้แล้วครับ ขอบคุณครูไก่ครับเป็นไงครับพี่วันนี้ มีที่นี่ที่เดียวครับเป่าด้วยภาคด้วย นี่ถ้าพี่ชายผมช่วยเป่านี่ยิ่งกว่านี้นะครับแกจะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เสียงกันสักหน่อยครับพี่โยเอาเอาสักนิดนึงครับ
ตอนนี้แข่งยัง
นิดนึงครับนี่นะครับ เอาฝากครับฝากไอ้เดียเนี่ยคือเจตนาครับน้ำใจนักกีฬาสำคัญสุดครับ ผู้ตัดสินสี่ตาก็ไม่ต้องห่วง ลูกนี้ไปแล้วทางฝั่งของโอ้โหแล้วตรงนี้จะเหลือแล้วครับเอ็มดี เหลือ
เอมดิส
ลูกใช้
กับ
เอ็มดิเอ็มดิ
ไอ้ใช่ไหม
กับ
ลูกซ้อมไม่เอามาใช้ครับลูก
ธนาฟาร์มเอ็กพิมรัตครับ
ธนฟาร์ม
ใช้ไม่เคยใช้
พาราฟาร์มเอ็กซ์พิมรัฐครับ
เอ็กพิมรัต
แก้ตัวได้แก้ตัวได้นะครับ
อันเนี้ยอ๋อนี่
อ้าวรถถัง ขึ้นสองประตู
ใครนำเราตอนนี้
เอ็มดิครับ
เอ็มดิสเสื้อสีอะไร
สีแดงครับ
สีแดงคน
เอ็มดิสเสื้อสีแดง
ใครใครสนใจมาเข้าเอ็มดิตอะคาเดมี่ ต้องหุ่นแบบนี้ครับ เราจะไม่หุ่นแบบนี้ต้อง เบอร์เก้านะเบอร์เก้าตัวตึงของ ทางหลักเป็นทีมรักเป็นแบบไหน ผู้หญิงต่อไปแล้ว แล้วโอ้โห โอ้โห แล้วให้มาเงี้ยงัด ไม่ติดใครครับ
พิมพ์รัตกับเอ็มดิส
ไปต่อครับ โอ้โห ระวังลูกระวังครับ การ์ตูนการ์ตูนมาออกลูกการ์ตูน โค้ชโค้ชเจี๊ยบจะให้แอร์เย็นลงมาเปลี่ยนมา request มาครับ request อยากให้จัดรุ่นไหนสนามโรมินเนี่ย โอ้โหแล้วลูกนี้ ตามเข้าไปแล้วครับ เอาแล้วที่ของโค้ชตั้มครับคนนี้ สกอร์สามหนึ่งครับ ยิ่งได้พัฒนาเยอะนะลูก ไปเองครับวันแมนโชว์แต่ว่าลูกต่อโค้ชตั้มพาพิมพ์รัตน์ มา
ไอ้นี่
นี่คือรุ่นสิบปี แล้ว โอ้โห ยิงเลย โอ้โห เหลือเวลาอีกสามนาที นี่คือความช่วยกันดีต้องชื่นชมทีมงาน โอ้ลงไปรับเลยครับสี่คน ไอเย็นไอเย็นไอเย็นไม่ นี่ ไอดิโก้ ไม่ได้เจอเล่นเลย แล้วฉีดยาไปแบบ
ขอเวลานอก
คุยได้ครับตอนนี้คุยได้
เอมดิดกับ
คุณต้นของเด้อบอลยิงเด้อ
เอมดิดกับพิมรัต
ทำได้ทำได้มาเรียนครับเดี๋ยวผมจะเตะฟุตฟุตซอลหญิงฟุตบอลหญิงเด้อ เออ ทีมทุกครับเล่นอย่างดี ใช้สุดตัวกับคุณแน็กสุดลูกพ่อ นับหนึ่งนี่ต่อบอลกันครับแพ้สิบลูกกับแพ้ลูกเดียวมีค่าเท่ากันทำไงจะเรียนรู้จะ หาโอ้ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับแดดเริ่มร้อนครับดีว่าจะไงยิงเลยครับ นี่ขอทุนตั้งพอกองงานกรรมการร้อนทุกคน ระวังลูกระวังระวังการระวังลา ยิง
เออยิงโหลเลยมีคนบังให้แล้ว
ไปต่อแล้วลูกนี้ โอ้โห
ตั้งมันก็ได้
หมดเวลาครับผมไปหาจันแขกลูกไปหาจันแขกไปกลางสนามไป
อ่าทีมอะไรดึงหลักอะไรชนะอะไร
เท่าไหร่ห้าหนึ่งครับ ผลการแข่งขันเป็น
เอ็มดิชนะชนะธนาฟาร์ม
เอ
อ่าเอดิตเอาชนะห้าหนึ่งครับ
ฟาร์มห้าหนึ่งครับ
เอมดิชนะธนาฟาร์ม
ธนาฟาร์ม
ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับลูกๆตากแดดเราก็เข้าร่มเนาะ
ห้าหนึ่ง อ่า